พิษณุโลกมีแต่ของอร่อย เมืองแห่งชาบูหมูกระทะ ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำจงเจริญหมูกระทะ เปิดแล้วจงเจริญหมูกระทะแห่งใหม่ กว้างขวางยิ่งใหญ่ใช้ไลกว่าเดิม พิกัดเดินทางบนถนนทางหลวง จากตัวเมืองพิษณุโลกมุ่งหน้าแยกอินโดจีน ผ่านสามแยกไฟแดงโลตัสโคกช้าง ถึงปั๊มบางจากยูเทิร์นรถกลับร้านอยู่ขวามือตรงข้ามปั๊มบางจาก บรรยากาศร้านกว้างขวางมีโต๊ะที่นั่งรองรับลูกค้าได้เยอะมีทั้งกลางแจ้งและในร่มทางร้านแบ่งเป็น2โซนให้เลือกทาน โซนบุฟเฟ่169 บาท 3 ชั้นสไลด์หมูนุ่มพริกไทยดำ น้ำผึ้งงาขาวหมักสูตรเฉพาะจงเจริญหมูกระทะสบายนางหมึกกรอบดอลลี่แมงกระพรุนไส้กรอกฮอทดอกปูอัดผักสดขนมหวานไอติมโบราณ ราคานี้รวมเครื่องดื่ม refill 169 บาท คุ้มโซน 268 บาท ของครบเหมือนกับโซนแรก แต่เพิ่มเติมกุ้งและหอยตัวโต ตักกันแบบไม่อั้นหมึกกล้วยแมงกระพรุนก็มีครบยังไม่พอกุ้งผ่าของโปรดก็มีเติมให้ตลอด แถมยังเอาใจสายเนื้อเนื้อสไลด์บางๆ ก็มีให้เลือกหยิบกุ้งดองซีอิ๊วเนื้อเด้งๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ หรือจะไส้ย่างก็มีให้หยิบเต็มตู้แบบไม่อั้น จิ้มกับน้ำจิ้มที่มีให้เลือกถึง 5 รส น้ำจิ้มสุกี้จงเจริญ น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มถั่ว น้ำจิ้มแจ่ว และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดปรุงเพิ่มกระเทียมพริกสดสุพจน์ confirm อร่อยชัวร์ทั้งหมดนี้อยู่ในบุฟเฟ่โซนราคา 268 บาท รวมเครื่องดื่ม refill ถูกใจเด็กๆ มาวันนี้อากาศดีฝนตกพรำๆเหมาะแก่การกินหมูกระทะเป็นที่สุดขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย ร้านเปิดทุกวัน 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม